ใดก็คือแม่ครัว
มาทำบุญจ้า
อ่า ซึ่งจะเหมือนที่ว่าแม่ครัวได้โยมได้จะยกตัวอย่างให้ฟัง
ทำบุญ อิหยังเกาะตัดหวายลูกนิมิต
อ่าแผ่นดินแม่นบอกเอิ้นดินเนี่ย
บ้าน โนน
ในภาษา
ฮะ
โนนพยอม
เราเอิ้นเนาะจริงๆเรียกว่าแม่นางธรณี
วัดบ้านโนนพยอม
อ่าถ้าทหารแต่แท้โยม
นี่เหรียญอยู่นี่
ยังยกให้แม่เป็นแม่เนาะคือแม่ทัพ
โนนพยอม แล้วนี่ก็แล้วน้องเจ้าก็เอา
อ่าแต่แต่มดแดงแต่แท้ก็ยกให้แม่เป้ อ่าแม่บ้านอยู่ในหมู่บ้านเลยอยู่โคเฮียนก็ยังว่าแม่
เอาขึ้นไปก่อนเตะ
ย่างย่างก่อนแม่นบ่จ้ะ
ครัว อ่ายกในครัวก็ว่าแม่ครัวอยู่ในบ้านเจ้าของก็เรียกว่าแม่ครัว
ต้องถามเพิ่นก่อน <laughs> ย่างอ้อมโบสถ์ก่อนวะนะ
เออเพราะฉะนั้นคำว่าแม่เป็นแม่แม่
วิธีตัดหวายลูกนิมิต
นางก็เรียกว่าแม่นาง อ่าอยู่ในหมู่บ้าน
อันนี้รอบแรกแล้วจ้าตัดหวายลูกนิมิต
คือ
วัดบ้านโนนพยอม เอาบุญนำกันจ้าเอาบุญนำกัน
ปฏิเรานั่งแล้วจะเดินไปสบาย
สาธุสาธุ
ก็จะมีก็
คุณในแบบ <laughs> ย่างลัดหน้าเมียเหรอ
มาลัดหน้ามันบ่ได้เข้ากล้อง
อันนี้รอบแรกจ้ะสาธุ
ไม่ว่าจะเป็นคุณเป็นทองคุณนิมิตคุณเป็นเจ้าภาพอาผ้าไตรที่จะบวชเด้อโยมเด้อใครมีจิตเป็นศรัทธามีใจเป็นศรัทธา
สาธุนำกัน ชมบรรยากาศ
เดินทางมาแจ้งความจำนงประสงค์เป็นเจ้าภาพร่วมกับเจ้าภาพนั่นก็คือ
ตัดหวายลูกนิมิต
นี่ล่ะคนบ่หลายมื้ออื่นคนหลาย
เจ้าภาพผ้าไตรไตรชุดละหนึ่งพันบาท
เออ เอามามือมือมือบ่
ร่วมแรงร่วมใจซึ่งกันและกัน
วันเสาร์เด้อมื้อ
มีคน
เด้อ เพราะว่าเกิดชาติใดภพใดเราจะได้เป็นคนไม่ขาดผ้าอาภรณ์เพราะฉะนั้นว่าเหมือนกับ้ที่
อันนี้เพิ่งรอบแรกนะ พี่น้องเอ ยงามคักพุ่นน่ะ
ท่าน
สาธุเอาเด้อ
อาจารย์หรือว่า
มื้ออื่นมื้อสุดท้ายจ้ะมื้ออื่นเป็นมื้องานใหญ่
ท่านเป็นว่าหลวงพ่อแว่นนั่นนะ เพิ่นบอกไว้ฟังว่า
เอิ้นวันเสาร์พร้อม
แม้แต่พระอรหันต์แท้ๆยังไม่เคยทำบุญทำกุศล
วันที่สิบห้าแหม
ในอดีตชาติไปหาพระ
มื้ออื่นวันเสาร์อยู่ไสมื้ออื่นวันศุกร์
ไปหาฟังธรรมจากพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า
โอ๊ย เกิดใน
ได้เป็นพระอรหันต์แล้วแต่ว่าให้ไปหาผ้ากับบ่มีผ้า
อันนี้รอบสองจ้ะ
ไปงานไปงานมากถึงว่าต้นตายซ้ำ มันเพราะว่าบุญกุศลถึงแล้วเป็นพระอรหันต์แล้วท่านก็ยัง
โอ๊ย
คนหลาย
เรามีผ้าเรามี
โอ้เพิ่นได้บุญหลายเดะนี่เพิ่นเฮ็ดสายอั่น
อันหลายก็ดูดี
สายมงคลอ้อม โบสถ์อยู่พี่น้อง พู้นน่ะ
ทั้งบ้านมันก็เห็นหลายคน
โอ๊ะ
อ๋อพาลงหลาย
สาธุนำกันจ้า สาธุนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย คุณนายแบบย่างหรูๆไปก่อนเรา
เอาไปแจ้ง
โอ้บรรยากาศก็เย็นด
อธิษฐานสาธุสาธุอันนี้ก็แล้วแต่
ี
นะการอธิษฐานของแต่ละคนมันก็แตกต่างกันไป
สาธุสาธุ
บางคนก็อธิษฐานอธิษฐานว่าสาธุ
สาธุนำกันจ้า
ให้ผู้ขาถือเหตุเด้อพระท่านว่านะบางคนก็สาธุให้ลูกให้หลานผู้ขาจะเป็นคนบอกยากสอนยากเด้อท่านว่า
<laughs>
อันนี้ก็แม่นอยู่พระท่านดอกสาธุสาธุให้ก้อยถือลอตเตอรี่เด้อว่าท่านว่าโอ้ยตั้งใจที่ซื้อตัวนี้เขาก็
เอ้ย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  <laughs>
อ่านสั่งว่าสั่น
อันนี้รอบสาม
เอออันนี้ก็ว่าไป เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้อันนี้ที่ว่าเขาก็ว่าเอ้ามันก็เป็นบุญอีกแหละโยม
รอบสามจ้ะรอบสาม
อ่าเป็นบุญของเขาในอดีต